สวัสดีจ้าทุกคน มามื้อนี้แม่หอมสิพามากินพิซซ่าอีกคือเก่าพี่น้องโอ้ยแม่หอมเมื่อย เทิงเมื่อยเทิงจะว่าเป็นจั่งใดเป็น มะลือถือเฒ่าเบิ่งแม่หอมกับกินพิซซ่าเข้ากับแสงเทียนพี่น้อง เข้าแสงเทียนเข้าแสงเทียน อากาศก็บ่ดีบ่ดีทุกคนเบิ่งเทียนแม่หอม หน้านี้มันมืดพี่น้องอยู่บ้านจั่งซี้เราบ่ไต้ไฟจั่งซี้เราก็ไต้เทียนเอาพี่น้องต้องได้ใช้เทียนตั่ว แล้วก็แม่หอมก็อยู่บ้านเนาะจ้ะ แม่หอมสิเอาอั่น พิซซ่าออกมามื้อนี้แม่หอมซื้อพิซซ่าทุกคน แม่หอมซื้อพิซซ่าตั่ว ซื้อพิซซ่ามาเข้ามา ก็เลยได้มาเฮ็ดพิซซ่ามาอั่นเอาใส่ ตู้อบเองพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเองมื้อนี้แม่หอมบ่ได้เฮ็ดเองแม่หอมยากไปข้างนอก มาแลแท้แถดพี่น้องเอ้ย ไปอั่น มาเดี๋ยวแม่หอมสิเอาออกจากตู้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เบิ่งทุกคนพิซซ่าแม่หอม มามากินกับแม่หอมจ้ะทุกคนมา เดี๋ยวแม่หอมขอตัดก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะสิว่าเห็นมีดเห็นนั่นอีกเนาะเพราะสิผิดกฎ มาจ้ะมากินกันแม่หอมก็ตัดแล้วจ้ะทุกคนเบิ่ง แม่หอมก็สิเอาใส่จานเนาะใส่จานแล้วก็ใส่ ซอสมะเขือเทศจ้ะทุกคน กินง่ายๆจ้ะทุกคน เออมาแต่ฮอดบ้าน อืมอืมมันข้างหลังกรอบด้วยอยู่พี่น้อง มื้อนี้แม่หอมเฮ็ดเองแม่หอมโอ้มื้อนี้แม่หอมบ่ได้เฮ็ดเอง ว่าผิด
Hjemme eller du har dratt et sted, og kan faktisk tilbringe tid, ro, eh, sammen med folk du er glad i. Da tenker jeg det er jo også veldig koselig.
Ja. Men du kan jo det selv om du ikke har det stresset før.
Jo, men hvis du har, ikke sant,
กินพออยู่ได้พี่น้อง
Det skjer mye, altså konserter, ikke sant, ting som tar din oppmerksomhet. Men det eneste er
แม่หอมไป
hvor mye
เยี่ยมปู่มาพี่น้อง
gidder ikke gå med på
ปู่เก้าสิบกว่า
Så da klarer du å liksom legge bort den mobilen og så er det
ย่าก็เก้าสิบกว่าคือกัน
En del her, altså
แต่ว่าย่ายังแข็งแรงอยู่พี่น้อง
Som du er inne på, her må folk finne sin form.
บัดนี้ปู่น่ะเลา เลาเป็นมะเร็งพี่น้องเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจั่งใดนี่ล่ะ
Performative. At ikke det er så
ได้ยินว่าจั่งซั้นเดะ อันเลาเป็นตั้งแต่ตั้งแต่อายุห้าสิบ สี่สิบห้าสิบแหมพี่น้องบัดนี้ อั่นหมอก็เลยเอาออกบัดนี้มันก็เลยขึ้นมาอีกแหมพี่น้อง มันก็ขึ้นมาอีก
Det handler altså om fremtiden til Arbeiderpartiet, som tangerer tidenes dårligste måling i T V to i dag. Vi lurer på om dere vil være med oss
เนาะอย่างนั้นคนเก้าสิบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
Arbeiderpartiet kommer til å reise seg til gamle høyder i
ผู้เป็นลูกเป็นเต้าเพิ่นก็ทำใจนั่นล่ะ
Bordet og si din mening, og så kommer vi tilbake til hva dere har svart litt senere i sendinga. Straks så skal det handle om amerikansk politikk.
อันเขาเจ้าเลี้ยตัวแม่เขาเจ้ากวนนะ
Benåder sønnen Hunter Biden for
พ่อนี่เป็นพ่อนี่เป็นพ่อเลี้ยงของตาเด้จ้ะเพราะว่าแต่ว่าเพิ่นก็อยู่นำกันมาโดนแล้วอยู่นำกันมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วมั้งกับย่า
Fertile land being degraded annually. That is the equivalent of the size of Egypt being degraded.
มันห่าลางเที่ยน่ะ
We are talking about
อันแม่หอมก็ต้องได้ไป อั่น ทำความสะอาดให้ย่าเดะพี่น้อง ไปดูดฝุ่นไปเช็ดหน้าต่างไปเดี๋ยวยามเพิ่นบ่มีแรง
What are you doing at the university here?
แต่ว่าโดนโดนดอกจั่งได้ไปเทื่อหนึ่งย่าน่ะเลาเป็นคนสะอาดบัดนี้เลาก็บ่ให้เอาบ่ให้ อั่น อยู่นี่ปกติเขาเจ้าสิมีหมอมาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าคันทำงานเสียภาษีจั่งซี้แหม ยามเจ็บยามป่วยจั่งซี้ต้องมีหมอมา เอายามาให้กินมาอาบน้ำให้มาทำความสะอาดบ้านให้แต่ว่าก็ทำให้บ่บ่ดีดอกพี่น้องบ่ดีส่ำเราเฮ็ดเองอือแต่ว่าลูกเต้าอยู่นี่เพิ่นก็มีงานมีการเฮ็ดเพิ่น อั่น บ่ได้มาแบกมาหามบ่ได้มายกมาหยังคือจั่งอยู่บ้านเราเดะพี่น้อง อั่นแม่หอมเห็นผู้เดียวที่ไปงมไปนั่นแม่แต่แต่ว่าก็มีหมอมาให้ทำความสะอาดมาหยังอยู่ อั่นสามีแม่ไก่ไปหาแม่ซุมื้อซุมื้อพี่น้องเพิ่นเบิ่งแม่เพิ่นดีดีคือคนไทยเราล่ะขนาดมีหมอ อั่นมาซุมื้อคือกันเดะมีหมอมาเอายาให้กินเอาโน่นเอานี่แต่ว่าก็ลูกก็ต้องไปหาคือเก่าเพิ่นเบิ่งลูกเพิ่นเบิ่งแม่เพิ่นดีนะแต่ว่าบางคนน่ะไปอยู่บ้านผู้เฒ่าหมอเนาะจักสิเบิ่งส่ำใดห่าลางคนน่ะบัดลูกสิไปจั่งค่อยอาบน้ำให้จั่งค่อยเปลี่ยนแพมเพิสให้พี่น้องแม่เฒ่าเฒ่าน่ะ
Which is providing a solution to some of the world's most important.
Problems. Because without this soil, the land is degraded,
ส่วนมากลูกเต้าอยู่ประเทศอันนี้
food insecurity
อั่นพ่อแม่ป่วยแหน่ก็อยากเอาไปไว้บ้านผู้เฒ่าโลดพี่
leading to conflict, leading to migration,
น้อง น้อยผู้ ลูกผู้เต้าดีก็
leading to problems all over the world.
จั่งบ่เอาพ่อ แม่ไปแล้วก็เบิ่งเอา
What happens here and the solutions that we find here can have an impact all over the world.
You are absolutely right. Soil is paramount to our existence. And we can make carbosoil not just from chicken manure, but also from date palm leaves, from green cuts, from crop residues, from cow manure, et cetera. All streams of organic waste that are relatively dry. The energy to produce carbosoil comes from the waste itself.
อืม กินพออยู่ เลยพี่น้อง
How do you energy come in the waste? Well, all the organic
ก็เปลี่ยนอาหารแหน่ก็ดีคือกัน
originally comes from plants, and plants grow
กินแต่ตำบักหุ่งบักหุ่งหลายก็
We are all about solutions here uh, on Connect the World with Martha Stewart.
เบื่อเนาะ
And we've talked about solutions at the big COP climate summits. We've talked about solutions at the biodiversity loss uh,
เปลี่ยนอาหาร
We're talking about solutions here. Solutions cost money. The public sector knows it's got to pony up. The private sector, not yet
เทิงเป็นโรคผู้เฒ่าซะแหน่
as involved as it might be.
แล้วก็มี
Do you believe
จั่งซี้ล่ะพี่น้องคันร่างกายเรา
that at a meeting like this, you can generate
อ่อนแอแล้วบ่อึดแต่แนวมารุมโลด
cash that can
นี่เพิ่นก็
ensure that a billion dollars a day
หว่างหนึ่งหั้นก็มากินข้าวบ้านแม่หอมดีดีอยู่เดะ หว่างเดือนก่อน
try
หว่าง
and find solutions? That's a lot of money.
Great question.
เดี๋ยวละว่า
As you know, when you go
เมื่อยหลายเข้าโรงบาล
construction, massive
อั่นแม่ของ อั่น แม่ของแม่เลาเนี่ย
Saudi Arabia right
เฒ่าหลายพี่น้อง บัดนี้มันได้หอบฟืนเนาะ ไปเอาฟืนจั่งซี้แหม ไปหอบฟืนใส่นี่มาสิเอามาดังกันหนาวแหมพี่น้อง ย่างมาจากกองฟืนมาบ้านแหม เอาฟืนใส่แขนอ่อยออ่อยอมา ล้มไปแล้วคนดีดีเดะ
Soil
ตายแหมพี่น้อง <coughs> แม่ แม่ของแม่เพิ่น <laughs> ร้อยกว่าปีคือกันพี่น้อง เบิ่งดู อืม
which is
Chicken
ง่ายเห็นบ่ที่มามื้อนั้นเอาดอกไม้มาให้แม่หอมมาบ้านแม่หอมมื้อนั้น ใส่เสื้อทับในโก้เดะพี่น้อง อืม บ่แม่นอั่นนั่นเด้แต่งตัวบ้านเลานี่สะอาดขนาดเลาเฒ่าเฒ่า ห่าลางเที่ยนี่เลาบอกไว้แล้วว่าต้องมาดูดฝุ่นให้ข้อยแหน่เด้อพะนะ ข้อยก็สิว่ามื้อใดบุเพิ่นสิให้ข้อยไปพี่น้อง ยากยากแม่หอมยากอีหลีเดือนนี้พี่น้อง ฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็ผู้นั้นเอิ้นแล้วก็ผู้นี้ก็เอิ้น
We are.
นั่นนึงก็ไปมันเป็นเดือนที่เป็นเป็นเดือนที่เป็นเดือนที่ไปหากินแล้วก็ เป็นเดือนที่ฟรีสิตายพี่น้องเป็นเดือนที่ เอิ้นแขกเอิ้นคนไปกิน อาทิตย์นี้นัดบ้านผู้นี้อาทิตย์นี้เออนัดบ้านผู้นี้ ห่างเทื่อก็เป็นมื้อธรรมดาพร้อม บัดนี้ลูกเต้าเลาเรียนก็นัดมาเลยสิเอาของขวัญมาให้พ่อจั่งซี้แหมพี่น้อง มันกันเออมื้อนี้ข้อยสิไปหาเจ้าเด้อเวลาเท่านี้ข้อยจะเอาของขวัญไปให้นู่นนั่นนี่จั่งซี้แหม บ่บ่ชนะชนาย เจ้าของก็คือกันพี่น้อง ก็นัดเพิ่นคือกันซื้อของขวัญเสร็จก็ต้องได้แล่นรถเอาไปให้เพิ่น ก็ได้ไปนั่งกินกาแฟนำกันจั่งซี้พี่น้อง ถ้าไปนั่งกินกาแฟนำกันต้องได้ไปนั่งคุยกัน
I've come to our Melba Forest.
ในพี่น้องเด้อ มันว่ายากมันแม่หอมว่าคันมันตอบคอมเมนต์ช้าหรือว่า บ่ได้เข้าไปหาไผหรือว่ากลับบ้านค่ำจั่งซี้แม่หอมก็ ยามมีเวลาเข้าไปจั่งซี้สิเข้าไปหลายหลายพี่น้องเพื่อ เพื่อว่าหยัง เพื่อเราบ่ได้เข้าไปเราก็สิได้เอาตัวนั้นมา บวกลบคูณหารกันน่ะพี่น้องเพราะว่าห่าเที่ยเราก็บ่ว่างแม่นบ่ อืม
Something like this in the U A E, in the middle of the desert.
เราเราก็อยากให้หมู่เราก็คิดนำหมู่คือกัน หมู่ก็คิดนำเราคือกันพี่น้องบ่แม่นตั้งแต่เราคิดนำหมู่แล้วเราก็คิดนำหมู่คือกัน บัดนี้ถ้าสมมุติเนาะ สมมุติว่ามีแม่หอมมี plan ไว้มื้ออื่นแม่หอมสิไปไสจั่งซี้ อันนี้คือแม่หอมสมมุติเนาะ สมมุติว่า แม่เถียนขึ้นไลฟ์เนาะอันนี้แม่หอมสมมุติเดะแม่เถียนขึ้นไลฟ์หรือว่าแม่แม่เดือนขึ้นไลฟ์จั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง สมมุติว่าแม่หอมสิไปไสมาไสเนี่ยแม่หอมสิไปให้หลายหลายเที่ยเดียวคือคือ คือยามมื้อยามมื้อเช้านี่สมมุติว่าเพิ่นไลฟ์ยามมื้อเช้าแม่หอมว่างยามมื้อเช้าแม่หอมสิไปให้หลายหลายว่าซั่นเถาะ ไป ตอบแทนไว้ว่าเขาจะเพิ่นเฮ็ด คลิปหรือว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแม่หอมสิบ่ได้เข้าไปตัวนั้นก็สิได้มาแทนไว้ก็ก็บ่ได้ถึงกับว่าแทนแต่ว่าคันมีเวลาว่างก็เข้าไปให้อีกคือเก่าพี่น้องเพิ่นก็มาหาเราคือกัน บ่แม่นมีแต่เรามาหาเพิ่น มันต่างคนต่าง นั่นกันเพิ่นก็ดึงชั่วโมงเราก็ดึง <laughs> เราก็ดึงเหรียญจั่งซี้แหมพี่น้อง
Today with me, Simon Eaton, it's four o'clock, the headlines.
Uh, it's obvious to me I need to take some time out.
มันทันแม่หอมเสียใสแม่หอมตื่นตีหนึ่ง
Is underway.
แม่หอมตื่นตีหนึ่งปุ๊บแม่นบ่พี่น้อง อยู่นี่แม่หอมตื่นตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งประมาณประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณตีหนึ่งครึ่ง ลุงศักดิ์สิลงลงคลิปเด้พี่น้องลุงศักดิ์สิลงคลิปแม่หอมก็สิไปมันก็สิดีดปิ้งขึ้นมาผู้ใดดีดขึ้นมาก่อน แม่หอมก็สิไป ปึ๊บแม่นบ่ สวยมาจักหน่อยก็สิแม่นหมู่หมู่เฮานี่แหละพี่น้องอันไหนที่นั่นน่ะแม่แม่หอมสิฟ้าวไปฟ้าวไปบัดนี้ยามมื้อเช้า เฮาตื่นปึ๊บแม่นบ่พี่น้องเฮามากินกาแฟแม่เถียนขึ้นปั๊บแม่นบ่พี่น้อง อืมอันนี้อันนี้คือความเว้ากิจประจำวันเด้อันนี้คือคือเป็นกิจประจำวัน มานี่ แม่หอมช่วงแม่ช่วงช่วงแปดโมงเช้าน่ะแม่หอมก็สิ ก็สิอาบน้ำก็สิแต่งตัว อืม แม่เถียนลงปั๊บ แม่เถียนก็ขึ้นปั๊บมันก็ ชั่วแม่เถียนสิพอแม่เถียนสิลงแม่หอมสิแต่งตัวแล้วพอดีเด้บัดนี้พี่น้อง คันมีแนวออกจากบ้านจากช่องก็ไปล่ะพี่น้องเอ้ยมาแล้วแถแถไป กลับมา ห่าลางเที่ยก็ทันแม่มน ทันเพิ่นปช่วงช่วงคันแม่นเมืองไทยก็สิแม่นสามทุ่มเนาะพี่น้อง อืม สามทุ่ม ก็สิเข้าไปหาเพิ่น คันเข้าไปหาเพิ่นสองทุ่ม คันแม่หอมแม่หอมไปไปสองจอไปสองจอจั่งซี้ มันก็ทบครึ่งเนาะพี่น้องก็เป็นสองแม่นบ่อืม คันแม่หอมไปจอให้เพิ่นสามมันก็เป็นสามชั่วโมงเนาะอืมเพราะแม่ เพิ่นก็สินั่งโดนแม่นบ่ แม่หอมก็สิอาศัยเฮ็ดจั่งซั้นเอา เพราะว่าก็อยากก็อยากบ่อยากให้เพิ่น อยากให้เพิ่นได้คือกันแหมทุกคน
Is underway.
อืม
I hope you understand, and I do hope that you will accept this apology.
บ่แม่นว่าเจ้าของผ่านแล้วบ่ไปมันบ่แม่นพี่น้อง มันต้อง มันต้องตาม มันต้องไปนะพี่น้องคิดนะคิด อันเพิ่นบ่คิดดอกแต่ว่าเรานี่ล่ะคิดเองพี่น้อง เราคิดเองเราห่วง เราห่วงหมู่เราห่วงเราคิดนำ คนที่เราเคยไปแล้วเราก็ไปคือเก่าแม่หอมบ่ต้องการแต่สิไปหลายหลายคนพี่น้อง แม่หอมบ่จำเป็นต้องไปหลายคน ถ้าหลายคนแล่นเข้าแล่นออกแม่หอมก็บ่ไปบ่เอา มันบ่ได้
Come to this decision. Uh, Joe Biden
แบบบ่เอาแบบนั้น
this weekend after the election,
บ่ได้ มันเป็นหยัง
incoming as the president and
ไปก็คือเต็มๆไปโลดจอดเที่ยงทีรีแต่ว่าจอดก็คือจอด
and other family members up in
แต่ว่าออกก็เวลาเท่าใดก็คือออก เวลาเท่านั้นแม่หอมสิเป็นคนจั่งซั้นพี่น้อง
now is going to rebuild helping people who
ถ้าจอดใส่ทีวีไว้ปั๊บ
because of the mercy that he is getting.
มันก็สิไปขึ้นของเพิ่นพู้นล่ะหมายเลขแต่ว่าทีวีมันกดบ่ได้พี่น้องมันกดสติกเกอร์บ่ได้แม่นบ่บัดนี้ อัน iPad พ่อใหญ่เนาะมันสิเป็นรูปแม่หอมกับพ่อใหญ่แม่นบ่มันเป็น เอฟ ซี มันเป็นของแม่หอมนี่แม่นบ่ตั้งแต่เฉพาะของพ่อใหญ่น่ะมีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่กับโทรศัพท์เลาแม่นบ่พี่น้องตั้งแต่รูปตั้งแต่รูปของพ่อใหญ่เดะ เอฟ ซี น่ะเป็นเป็นเป็นของพ่อใหญ่น่ะเป็นของตาน่ะอืมบัดนี้มันเป็นรูปแม่เป็นรูปแม่หอมก็มีหนึ่งก็มีสองก็มีสามก็มีสี่คอมพิวเตอร์แม่หอมบ่ก็มีสี่คือกันพี่น้องก็มีสี่แล้วก็สิมีรูป เอฟ ซี แต่เฉพาะ เอฟ ซี เดะก็มีสี่ที่รูปรูปแม่หอมแต่งเอ่อใส่สูทนะพี่น้องนั่นล่ะก็มีสี่อืมมีสี่บัดนี้อันซุมอันนั้นคอมเมนต์บ่ได้เดะพี่น้องไปได้แต่สติกเกอร์บัดนี้ก็มีอันหนึ่งก็ที่แยกออกมาตัวแท้ของแม่หอมเด้บัดนี้ตัวแท้ของแม่หอมคืออันที่แม่หอมอัดคลิปอันที่แม่หอมเฮ็ดลงคลิปลงหยังนี่คือตัวแท้มีตัวแท้อยู่ตัวหนึ่งว่าซั่นค่ะพี่น้องบัดนี้ก็ที่เป็นเสื้อสีชมพูนั่นก็อันนั้นก็มีอันนั้นก็คืออันนั้นก็แยกออกมาพี่น้องแต่แต่พอบ่แยกนั่นแต่พอบ่แยกนั่นที่ที่เป็นเสื้อสูทที่ใส่แม่หอมใส่เสื้อสูทใส่อั่นทองน่ะมีสี่แล้วก็ที่เป็นรูปพ่อใหญ่ก็มีสี่แม่นบ่พี่น้องก็เป็นก็เป็นแปดแล้วแม่นบ่เป็นแปดแล้วก็เป็นเก้ากับตัวนี้แม่นบ่พี่น้องก็เป็นสิบกับตัวเสื้อสีชมพูแม่นบ่พี่น้องอืมแม่หอมมีอยู่สิบแม่นบ่แม่หอมมีอยู่สิบแต่ว่าหั้นมีรูปอะสติกเกอร์คือกันน่ะอันละสี่บัดนี้แยกออกมานี่คือเป็นตัวแท้อืมตัวแท้แล้วก็มีตัวแท้เสื้อสีส้มนั่นอืมนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นสิว่าเอ้าแม่หอมอั่นคือเห็นไปบ้านผู้นั้นเอาตาไปเอาไปบ้านผู้นี้ก็เป็นตาคือกันบ่แม่นเดะจ้ะคนละอัน คนละอัน สมมุติว่าแม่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 เดือนโอ้แม่แม่มนบ่ทันลงแม่นบ่ แม่เถียนขึ้น โทรศัพท์ หรือว่า ที วี แม่ไปแม่หอมไปจั่งซี้อันนี้แม่หอมสิสิสิเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะจ้ะเนาะก็เป็นสติกเกอร์เดียวกันจ้ะพี่น้อง อืม สติกเกอร์เดียวกัน แม่หอมก็แยกมันก็แยกบ่ทันได้อยู่พี่น้องแม่หอมแยกบ่เป็นจักสิเอารูปไสมาใส่เอารูปหมารูปแมวคือแม่ไก่ติ คุณกาแฟน่ะติพี่น้อง แม่หอมก็บ่มีหมา ก็บ่มีแมว แม่หอมว่าสิเฮ็ดอั่น แม่ เอฟ ซี หนึ่ง เอฟ ซี สอง เอฟ ซี สามอยู่พี่น้อง <coughs> อืม เอามาเป็นรูปแม่เป็นรูปแม่หอมเนี่ยมันสิมีสี่แม่นบ่ เอฟ ซี หนึ่ง F ไปถึงสี่แม่นบ่ บัดนี้ของพ่อใหญ่ที่เป็นรูปพ่อใหญ่เป็นรูปตาล เอฟ ซี หนึ่งถึงสี่คือกันแม่นบ่พี่น้อง <laughs> แม่หอมสิเฮ็ดจั่งซั้นอยู่บัดนี้ตัวแท้ของแม่หอมนี่ก็มีตัวหนึ่งตัวนี้อืม แล้วก็ตัวเสื้อสีส้มนั่นคือแยก อันซุมนั้น บ่แยก อันละสี่ละสี่ อันละสี่ละสี่เลย อืม แม่หอมบอกสู่ฟังซื่อๆว่าสิว่าเอาแม่แม่ใหญ่อันนี้แหม มันแล่นไปบ้านแม่เทียนแล้วมันแล่นมาบ้านแม่มนอีกคนละอันเด้อจ้ะคนละอัน
To that point, Ellen, I mean, to those who say, but wait a minute, wait a minute, Bill Clinton pardoned his half
เหนือคอมพิวเตอร์ <laughs> พ่อใหญ่เลามีคอมพิวเตอร์ในบ่อนเนาะ
Tax evasion. How do you compare this to, to those examples?
กินแล้วก็สิอ้วนไปหยังเด้อพี่น้อง มันเหลียงดีดีแหมมันคือเรากินข้าวจี่นี่แหมพี่น้อง อืม คือเรากินข้าวจี่เลย ออกสีใหม่ๆแหน่จักหน่อย กินสองอัน สองอันก็สิส่ำงิมหนึ่งอันนี้ล่ะพี่น้องนี่ก็สิกินมื้ออื่น อืม
Yeah, we should say Charles Kushner. If his name sounds familiar, it's because he's also just been nominated.
อืม เดี๋ยวนี้แม่หอมอยากเฮ็ดคิวยาวคลิปยาวตัวพี่น้อง คลิปยาว ทุกคนก็สิช่างคนก็สิขี้คร้านเบิ่งเนาะพี่น้องมันก็น้อยอยู่แล้วผู้สิมาเบิ่งให้ ให้ให้ให้เรา นั่นเนาะแต่ว่าอยู่ในกลุ่มของแม่หอมนี่แม่ซุมนี่ซุมแม่หอมเบิ่งให้กันจบเด้พี่น้องเบิ่งให้กันจบเบิด อยู่ในกลุ่มน้อยๆนะ เบิ่งให้กันดีดีพี่น้องฮักกันคือหยังนี่กลุ่มตุข่อย <laughs> อืม ฮักกัน เบิ่งให้กัน บ่แม่นเบิ่งเที่ยเดียวเด้อ เบิ่งหลายเที่ยพร้อม แต่ว่าก็คอมเมนต์เที่ยเดียว เพราะว่าหยัง บ่ลงเวลาพร้อม เพราะว่าย้านเพิ่นว่าอั่น ไปดันไปหยังกันแต่ว่ารู้จัก ใจวัดกันเลยในกลุ่ม ในกลุ่มเดียวกันใจวัดกันใจเป็นใจเลยพี่น้องร้อยร้อยเป็นร้อยเลยเป็นซั้น เป็นกลุ่มน้อยน้อยพี่น้อง เหรียญขึ้นดีดี เหรียญขึ้น อัปอัปดีดี เราเบิ่งให้กันเอง เบิ่งให้กันจบจบจบจั่งซี้พี่น้องเอ้ย ดีคือหยัง จั่งว่าแม่หอมอยู่ในกลุ่มมีแต่ใจดีดีแต่ลูกแต่เต้าพี่น้องก็ส่ำลูก <laughs> บ่ลูกแต่ อั่นบ่เป็นลูกตั้งแต่อั่นมีอยู่อั่นแม่แม่เถียน แม่เถียน ซุมนั้นก็รุ่นลูกรุ่นเต้าพี่น้อง โอ้ยแม่เถียนกับลุงศักดิ์ <laughs> ลุงศักดิ์เป็นรุ่นตา ท่าน อบอตอ ก็ อือ เพิ่นก็นั่นอยู่แต่ว่า เพิ่นก็ก็ถือเอาเอาเพิ่นเป็น อบอตอ แม่นบ่พี่น้อง อือ <laughs>
An alliance. It's a very split up situation of rebel groups, and they have found, as far as the Syrian Arab Army, Assad's forces are concerned, the operation of an open door.
อืม ฮัก กัน จะเอิ้นกันตาม ช่องเนาะ เอิ้นกันนำช่องพี่น้อง
Bestemt på
อือ
hva våre interesser når vi skal bestemme lov og
อั่น น้องแม่ไก่จั่งซี้ก็เป็นลูกแม่หอมเนาะ
rett i landet.
เดี๋ยวเอิ้นนำช่อง
Det er jo det, det regulerer rettsstaten.
อั่นแม่ไก่อือ
Og da blir det grobunn for konspirasjonsteorier, og det blir bare farlig og farlig spredning
นำช่อง เลาอั่นมีอั่น อั่นคอมหลายหลายเลาตั้งฮอดเอา เอาแมวพู้นแหล้วมาตั้งพี่น้อง
Og det er sant, det er sånn
คุณกาแฟพู้นแหล้วพี่น้อง
mellom landene her.
แม่หอมก็สวัสดีค่ะคุณกาแฟพู้นเดะพี่น้อง โอ๊ย
Og det
มารยาทดีคือหยังนะ
så snakker man ikke
อืม
Og så har vi kanskje
มารยาทดีดี อืม สวัสดีฮอดแมว
den sittende presidenten Joe Biden
<laughs> ตั้งแต่มาเล่น YouTube นี่ อืม
ansvar enn
มืออ่อน
i denne saken, og så kommer det litt.
Jeg jeg jeg
มื้อนี้ก็เลยมานั่งกินอันนี้พี่น้อง
Og det er jo noe med at han
นั่งกินพิซซ่า
uttalte seg i sommer at det skulle han ikke gjøre.
คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคนเนาะ
Og særlig vet at han har kjørt på Trump.
คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ
Mot Trump med å
แม่หอมก็
følger lover og regler.
ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยจ้ะเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ช่องน้อยๆของ เฮาฮักกันดีดีกลุ่มนี้พี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจแม่หอมในเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า